ตือนนะครับ ใช้โคมไฟทั่วไปเล่นโทรศัพท์ อ่านหนังสือทำให้สายตาเราแย่ลง เคยเป็นกันเปล่าครับ เวลาจ้องมือถือนานๆ หรือบางทีอ่านหนังสือนานๆ เราจะรู้สึกว่าตามัวตาล้า นั่นแหละครับ มันเป็นเพราะแสงสีฟ้าที่ถูกปล่อยออกมา อุณหภูมิแสงมันไม่ได้ โคมไฟบางตัวมีแสงกระพริบถี่ๆซึ่งบางอันตาของเราอาจจะมองไม่เห็น และไอ้ที่มันกระพริบนั่นแหละครับ มันทำร้ายดวงตาของเรา ยิ่งถ้าเราใช้มันทุกวันนะ ดวงตาของเรายิ่งแย่ลงทุกวันครับ วิธีแก้ง่ายๆเลยก็คือเราต้องเปลี่ยนมาใช้โคมไฟสำหรับการอ่านหนังสือโดยเฉพาะ และต้องเป็นโคมไฟที่มีเทคโนโลยีช่วยถนอมดวงตาด้วย อย่างตัวนี้ Philips Lighting โคมไฟอ่านหนังสือถนอมสายตารุ่นทิวป้า 5 วัตต์เขามีเทคโนโลยี Eye Comfort ตัดแสงสีฟ้า ไม่กระพริบ อุณหภูมิแสงถูกออกแบบมาให้เป็นธรรมชาติ เหมาะกับการอ่านหนังสือทำให้เราอ่านหนังสือได้นานขึ้น ไม่ปวดตาเหมือนโคมไฟทั่วไปที่แสงแข็ง แสงสะท้อน และมีแสงสีฟ้า ที่สำคัญสามารถชาร์จได้ในกล่องมีสาย USB ให้สะดวกพกพาไปใช้ได้ทุกที่ครับ ใครสนใจโคมไฟถนอมสายตาแบบนี้ผมแปะตะกร้าไว้ที่หน้าคลิป ตาเรามีคู่เดียวรักษามันไว้ให้ดีที่สุดนะครับ